เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่ากับคำพยากรณ์สำหรับคนเกิดวันอังคาร ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ตามการวิเคราะห์ของคุณรชาดาพรหมญาณ ซึ่งพอผมอ่านภาพรวมแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันมีธีมหลักที่ชัดเจนมาก คือเหมือนเป็นเดือนแห่งแรงกดดันจากภายนอก ที่มาปะทะกับความมั่นคงภายในของเรานะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์นี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นนะคะว่ามีความท้าทายหรือโอกาสอะไรที่รออยู่บ้าง โดยเฉพาะช่วงต้นปีแบบนี้ที่ถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญเลยค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ที่ทำงานก่อนเลยครับ ในคำทำนายบอกว่ามันเป็นช่วงประเมินผลงานไตรมาสแรก อาจจะทำให้รู้สึก เอ่ออึดอัด กดดัน แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำว่าเบื่อหน่ายด้วย
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะสองความรู้สึกนี้มันดูจะขัดแย้งกันอยู่นะคะ ปกติถ้าคนเรารู้สึกกดดัน ก็น่าจะยุ่งจนไม่มีเวลามาเบื่อนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันเหมือนกับว่าทั้งยุ่งยากใจ แต่ก็ไม่มีอะไรใหม่ๆ มาให้ตื่นเต้นเลย มันเป็นไดนามิกแบบไหนกันแน่ครับเนี่ย
คือถ้ามองลึกลงไปนะคะคำแนะนำที่เขาเน้นย้ำให้อดทน แล้วก็ให้เกาะงานประจำไว้ให้แน่นเนี่ย มันเหมือนเป็นสัญญาณว่าช่วงเนี้ยยังไม่เหมาะกับการออกไปเสี่ยงหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ค่ะ ความรู้สึกเบื่อแต่กดดัน มันเลยสะท้อนสภาวะที่เราต้องรักษาฐานที่มั่นเดิมให้แข็งแรงมากกว่า ไม่ใช่แค่ทนไปวันๆแต่เป็นการใช้ช่วงเวลาเนี้ยสร้างความมั่นคงในตำแหน่งปัจจุบัน เพราะโอกาสใหม่ๆ อาจจะยังไม่ถูกส่งเสริมในช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย คือให้ตั้งรับดีกว่าบุกนั่นเอง แล้วพอมีแรงกดดันจากที่ทำงานแบบนี้ มันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องเงินเงินทองทองได้ง่าย ๆ เลยนะ
ใช่เลยค่ะ ความเครียดอาจจะนำไปสู่การใช้จ่ายเพื่อระบายความรู้สึกได้ง่าย ๆ ซึ่งข้อมูลก็ชี้ว่ามีรายจ่ายทางสังคมเยอะ แต่จุดที่แบบว่าต้องไฮไลท์ไว้เลยคือคำเตือนเรื่องการค้ำประกันค่ะ ที่ดูจะจริงจังเป็นพิเศษเลย
จริงจังขนาดที่ว่าถ้าเลี่ยงได้ให้เลื่อนไปเลยเหรอครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงดูเป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่าเรื่องอื่นเหรอครับ
โดยทั่วไปแล้วนะคะคำเตือนที่มันเฉพาะเจาะจงแล้วก็แหลมคมขนาดนี้ มันมักจะเชื่อมโยงกับภาวะที่การตัดสินใจของเราอาจจะพร่ามัว หรืออาจจะมีรายละเอียดสำคัญบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ในเอกสารสัญญาค่ะคำพยากรณ์นี้เลยเหมือนการเตือนว่าสิ่งที่เราเห็นบนหน้ากระดาษเนี่ยเออมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด ดังนั้นคำแนะนำจึงไม่ใช่แค่ อย่าใช้เงิน แต่เป็นจงรู้ว่าเงินของคุณกำลังจะไปที่ไหน และมีความเสี่ยงอะไรแฝงอยู่บ้าง
ชัดเจนมากครับ แล้วพอมีความเครียดทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน สุขภาพก็คงเป็นด่านต่อไปที่ต้องรับมือ ซึ่งคำทำนายก็เตือนไว้เหมือนกัน
เป็นการเชื่อมโยงที่สมเหตุสมผลมากค่ะ เพราะคำเตือนด้านสุขภาพมันมาทั้งสองทางเลย คือทั้งอุบัติเหตุฉับพลันจากการเดินทาง แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่มากับอากาศที่เปลี่ยนแปลง
แถมยังเจาะจงเรื่องปัญหาในช่องท้องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่สภาวะร่างกายที่อาจจะอ่อนแอลง หรือว่าขาดสมาธิ อาจจะเพราะว่าเราหักโหมทำงานแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้ายอย่างเดียว แต่มันเป็นผลพวงมาจากแรงกดดันที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะ
ครับผม มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความรักครับ ที่ดูเหมือนจะถูกลดความสำคัญลงไปเลยนะ ทั้งคนโสดคนมีคู่ เหมือนทุกคนหันไปโฟกัสเรื่องหาเงินกันหมด
ซึ่งมันสอดคล้องกับธีมหลักของเดือนนี้ที่เราคุยกันมาเลยค่ะ ก็คือการสร้างความมั่นคงภายใน ดูเหมือนว่าพลังงานจะเทไปที่การสร้างหลักประกันที่จับต้องได้อย่างการเงิน มากกว่าเรื่องความสัมพันธ์ทางอารมณ์ และที่น่าสังเกตก็คือเรื่องโชคลาภกลับดูจะโดดเด่นกว่าความรักด้วยนะคะ
อ๋อ มีเรื่องโชคลาภก็มาด้วย
ใช่ค่ะ โดยแหล่งที่มาของโชคก็มาจากสิ่งของที่เป็นหลักทรัพย์ หรือคนใกล้ชิด อย่างเช่นเลขที่บ้านโฉนดที่ดินหรือเลขจากคู่ครอง ซึ่งตัวเลขนำโชคที่ให้ไว้ก็คือ สอง หนึ่ง เก้า ห้า และ ศูนย์ ค่ะ
ทั้งนั้นสรุปภาพรวมสำหรับคนเกิดวันอังคารในเดือนกุมภานี้ได้ว่า กุญแจสำคัญก็คือการตั้งรับอย่างมีสตินะครับ อดทนในที่ทำงานเพื่อรักษาฐานที่มั่น ใช้จ่ายอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงภาระผูกพันอย่างการค้ำประกัน และก็ดูแลสุขภาพให้ดี เพราะร่างกายอาจจะอ่อนแอลงจากความเครียด
ใช่เลยค่ะ
อ๋อแล้วก็มีคำแนะนำเรื่องการทำบุญเสริมดวงด้วย คือการปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังที่เรามี
ค่ะ แล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะคะ การที่ดวงชะตาในช่วงนี้ชี้ว่าผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับการเงินมากกว่าความรักเนี่ย มันกำลังสะท้อนแค่แนวโน้มชั่วคราวตามพลังงานของช่วงเวลานี้ หรือมันอาจจะกำลังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงค่านิยมในภาพใหญ่ ที่คนเกิดวันอังคารเองก็กำลังเผชิญและต้องปรับตัวตามในระยะยาวกันแน่